คอสเป็นโซลาจากโซลาโนโยสกะ
เฮ้ยไม่ต้อง มาก่อนรายการเลยครับ
มาส มีกับ
ไม่ไม่แฟร์นะ
อันนี้ มาลีนไหมมาลีนมาลีน
เฮ้ยมารีมารีมารี
มาลีนมาลีน
ว่าทำร้านเช่าชุดแล้วคราวนี้ไฟไม่รุ่งก็เลยไปเปิดร้าน เปิด
มีมอันเนี้ยนี่นะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการ OTAKU ห้าห้า Special Episode นะคะ วันนี้เราอยู่กับเดนจีอ่าแล้วก็อยู่กับอาจารย์แดง
เดนจีครับ
โคคุชิโบนั่งดมยาอยู่ตรงนี้นะวันนี้นะคะ เรากำลังจะพาไปที่ไหนกันคะ
ไปซื้อน้ำเต้าหู้ให้ท่านมูซันอยู่
ไปที่ไหนกันคะ
Focus Arena ครับผมอ่า
อ่า Focus Arena นะคะ
ถามว่าทำไมถึงต้องไปที่ Focus Arena Focus Arena มีอีเวนต์อะไร Focus Arena เนี่ยเขามีอีเวนต์ที่ชื่อว่า
ชื่อว่า
ชื่อว่าอะไรครับ ไม่รู้อย่าหันกล้องมา
ชื่อว่า
เออก็เอาเป็นว่าเรามีอีเวนต์เขาจะมีการจัดงานแข่งขันคอสเพลย์
ก็ตอนนี้กำลังเดินทางนะคะ ตอนนี้โคคุชิโบดมยา
สวัสดีครับเดนจิครับผม
สวัสดีค่ะ อาเนียค่ะ
วันนี้นะครับผมพบกับรายการโอตะคุ
ฮ่าฮ่าฮ่า
รายการนี้เป็นแบบ special episode เนาะเราออกมานอกสถานที่เรามาที่ไหนกันครับผม
ใช่แล้วค่ะ Focus Arena ทางนั้นค่ะ
น่า ซึ่ง Focus Arena หรือ Focus Arena eSport Complex เนี่ยเขาเป็นเหมือนกับสนามแข่งกีฬาเนาะเออแต่วันนี้มีอีเวนต์สุดพิเศษนะผมเป็นอีเวนต์ Focus Arena Cosplay อันนี้จัดเป็นปีแรกด้วยนะแล้วคราวนี้มี่ใครมานั่นเองครับ
อ่า อืม ใช่ค่ะ อืม ใช พี่เทมค่ะ
อ่า
แต่รูปนะคะ ถ้าใครไม่รู้แต่ส่วนใหญ่เขารู้กันหมด
คือใครเป็นสายคอสเพลย์เนี่ยต้องรู้จักอยู่แล้วว่าพี่เทมเนี่ยคือใครพี่เทมก็คือสุดหล่อท่านหนึ่งที่เราแบบว่าอยากเจอมากๆเลย
ใช่ค่ะ เขาเป็นไอดอลคอสเพลย์ที่ได้รับความนิยมมาก ๆ ในประเทศไทยนั่นเองอ๋อ
ใช่ครับผมก็คือวันนี้เขาจะมีการมา meeting กันด้วยเนาะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยเรามาเนี่ยเราไม่ได้จะมาเจอแค่พี่เทมคนเดียวเราจะมาเจอกับคนที่แบบว่าเขามาคอสเพลย์เราจะได้ไปดูว่าแต่ละคนเนี่ยเขาคอสเป็นตัวอะไรมาหรือว่าใครเนี่ยเขาชอบอ่าอะไรแบบไหนยังไงบ้างเนาะโอเคเพราะฉะนั้นไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ
อ่า อืม ไปเลย
แถวไหน
สัมภาษณ์ใครดีอะอันเนี้ยไม่ใช่ เดี๋ยวก่อน น้องโซลาใช่ไหมจริงเหรอจริงเหรอตาใจเหรออ่าวันนี้นะคะเราก็มีแขกสุดพิเศษนะคะ จะมาขอสัมภาษณ์กันนะคะ ก็คือคอสเป็นอะไรคะช่วยแนะนำหน่อย
เพราะเป็นอามูฮินาโมริค่ะ
อามูเนี่ยจากเรื่องอะไรคะ
จากเรื่อง character ผู้พิทักษ์ค่ะ
ชอบเรื่องนี้เป็นพิเศษเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ช่วงนี้รู้สึกอินมากเลยค่ะ
เออใช่เรื่องดังมากคนคอสเยอะด้วยนะคะ
คนนี้แหละครับ
คอสเป็นโซลาจากโซลาโนโยสกะ
เฮ้ยไม่ต้องเขินครับไม่ต้องเขิน
ไม่ต้องเขินค่ะ ทุกคนรู้จักเรื่องนี้กันดี
มาก่อนรายการเลยครับผมคอเป็นโซล่าเนาะเออทำไมถึงอยากคอตัวนี้มาครับเนี่ย
มาส อืม
ชอบฉากหน้าประตูตำนานหน้าประตูนี่เอง
น่าดูว่า ในตำนานจริง ๆ นะคะ
โอเคครับผมแล้วนี่คือเป็นคนขอนแก่นใช่ไหมครับผมอ๋อแล้วเนี่ยมางานอ่าโฟกัสนี่คือแบบว่ากะจะเจอพี่เทมเลยใช่ไหมเนี่ย
แต่ไม่ได้เจอ
ไม่ได้เจอ
ไม่ได้เจออีก <laughs> เหมือนกันเลยค่ะ
อ่าไม่เป็นไรครับผมรายการคงไม่ได้เจอเหมือนกัน โอเคขอบคุณมากครับ
<laughs> ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรา
ถามเลยว่าเป็นการ์ตูนแนวไหน
เอ้ยไม่ได้แล้วเราต้องลงไปข้างล่างไหมก็ตอนนี้นะคะเราเนี่ยพบกับแขกอีกท่านหนึ่งนะคะ ที่เป็น layer ใส่ชุดแบบจัดหนักจัดเต็มนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสอบถามกันนะคะ ว่าเขาคอสเป็นใครอ่ะช่วยแนะนำหน่อยค่ะ
ชื่อเรนนะคะ ตัวที่คอสเป็นอ่าไมกี้นะคะ เวอร์ปกมังงะค่ะ
อื อืม
กรี๊ดมากนะคะเอออยากสอบถามนิดนึงคอสมานานหรือยังคะ
คอสมานานแล้วค่ะใกล้จะสี่ปีแล้วค่ะ
โอ้สิบปี
โอ้
งานดีมากเลยนะคะ
เลยอ่ะ
จริงเพราะนี่ก็เพิ่งคอสกันได้ไม่นานนะคะ
เออใช่ครับผม
เออเป็นไงคะวันนี้เจอพี่เทมหรือยัง
นิว
เจอแล้วค่ะ
จริงเหรอ
อุ้ยดีใจด้วยนะครับ
เพราะนี้ก็ยังไม่เจอเลยค่ะ
เออนี่ก็เจออยู่นะก็ขอบคุณมากเลยนะครับผมสำหรับ
เราอยากเข้าเข้าไปข้างในกันไหม
เออ
ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะเข้าไปข้างใน ขนาดประตูยังปิดไม่ให้เราเข้าเลยนะคะ เราต้องกดค่ะ ตอนนี้เราเข้ามาข้างในงานเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นด้านจุดลงทะเบียนนะคะ เออ ก็จะแบบมีการตรวจ เอ ที เค อะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันนิดนึงอ่า
เอาละครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ข้างใน Focus Arena กันแล้วนะครับถามว่าทำไมถึงเรียกว่า Focus Arena แพนกล้องไปดูเลยครับผม
แผนกล้องได้เลยค่ะ เห็นไหม
โอเคครับอย่างที่เห็นนะครับเป็นสถานที่สำหรับการแข่งขันอีสปอร์ต
สถานที่ ใช่แล้วค่ะ
เออแล้ววันนี้ก็เป็นแบบว่าต้องเรียกว่าเป็นอีเวนต์พิเศษเนาะสำหรับแบบว่าพบปะ
อ่า
meeting ของชาวคอสเพลย์กัน
ใช่แล้วค่ะ
เออแล้วคราวนี้เราจะพาไปดูด้านในกันดีกว่าครับว่านอกจากโซนอีสปอร์ตเนี่ยมีอะไรอีกบ้างอะโอเค
ว่ามีอะไรบ้าง อ่ะไปกันเลยค่ะ
ครับผม แล้วตอนนี้นะครับ ที่ไหน
อยู่นี่
ตอนนี้เราก็อยู่ในโซนบูธของ Focus Arena กันแล้วครับผม
อ่า เป็นส่วนขายของกิจกรรมทำมือนะคะ ของเหล่า layer หรือคอสเพลย์ต่างๆนะคะ
ตรงนี้นี่คือแอร์เย็นฉ่ำมากเลยทีเดียวครับผมทีนี้เรามาดูกันว่าข้างในเนี่ยมีอะไรขายมีอะไรให้ซื้อกันบ้างเนาะโอเคมาดูกันตรงนี้นะครับผมเป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าเป็นเชกิอ่าสำหรับแบบว่าอ่าคอสเพลเยอร์หรือว่า layer เนี่ยเขาแบบว่าถ่ายรูปแล้วก็เป็นที่ระลึกให้กับแบบว่าแฟนคลับเนาะโอเค
อ่า อ่า photocard อะไร อ่า ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเช่นกัน
โซน gift shop
อันนี้เป็นโซน gift shop นะคะ ก็ใครชื่นชอบตัวไหนก็หาซื้อได้เนี้ย ปกติตามงานคอสก็จะมีบูธคล้ายๆแบบนี้เพียบเลยอ่ามีกับทุกงาน
ใช่ครับผมเฮ้ยนั่นนั่นนั่นใครอ่ะนั่นใครอ่ะ
อุ๊ย อันนี้
เฮ้ย
เจอฝาแฝดแล้ว
เจอฝาแฝดแล้ว
ลงรูปเลย เออแต่ชุดร้านนี้สวย เออสวยชอบหูหูมันน่ารักมัน เออ หางนี่คือแบบอลังไม่ไหว อ่าถึงว่าเครื่องจะมาใหญ่ อยู่ในจุดที่โคคุงชิโบนั่งกับทันจิโร่ ว้าว ตอนนี้นะคะเราก็ได้พบ layer ท่านอื่นๆนะคะ ที่คอสตัวละครจากหลากหลายเรื่องเลย เดี๋ยวจะให้แนะนำตัวว่าแต่ละท่านเนี่ยชื่ออะไรนะคะ แล้วก็คอสเป็นตัวอะไรบ้างค่ะอ่ะ เริ่มจากนี่เพนแสงอุตสาก่อนเลย
Name cos ชวายไลท์นะครับ วันนี้ cos เป็นเพนวิถีสวรรค์ครับ
Name cos รันนะคะ ชื่อออมเลตคอสโซลกะจากเกม League of Legends ค่ะ
อ่าแสดงว่ามีเป้าหมายใช่ไหมครับว่ามางานโฟกัสเนี่ยเพราะ เอามา
<laughs> อ่า
อ๋อ เฮ้ย
จริงเหรอ
เออความสามารถความรู้สึกหน่อยครับ
อ่า
เอ่อตอนที่ได้ไปขึ้นเวทีนึกว่าเขาจะเอาไปโชว์เฉยๆเพราะว่าเห็นว่า co กับไอ้ แอล โอ แอล อะค่ะ แล้วทีนี้
อ๋อ
ไปไปมาๆเป็นว่าเพื่อนดึงขึ้นเวทีไปเล่นกิจกรรมก็ได้หนึ่งในสองพอดีเลยค่ะ
โอ้
ได้เล่นกับพี่เทมด้วย
เล่นเลยค่ะ
เฮ้ยอยาก
น่าอิจฉามากเลยค่ะตอนนี้
คุ้มมากเลยค่ะตอนนี้
คุ้มค่าที่สุดแล้วนะคะเป็นความฝันของ layer อย่างพวกเรานะคะทุกคนเลย
ใช่ค่ะ
เฮ้ยอยากมาแข่งบ้างเลยอ่ะ
ใช่ไหมเราต้องเป็นตัวเต็งแน่ ขอบคุณมากค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับแม่ยอนะคะจากเรื่อง Spy Family ก็อยากจะให้แนะนำนิดนึงนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อไมค์นะคะ วันนี้คอสเป็นแม่ยอนจาก Spy X Family ค่ะ
ไม่ได้เจอ
คอร์สนั้นยังคะ
คอสประมาณเกือบสองปีแล้วค่ะ
อืม
ก็
โอ้โห
เอ้ยทำไมถึงชอบตัวละครนี้ครับผม
เพราะว่าสวยค่ะ
สวย
เออตัวนี้มันสวยจริง
อ๋อแล้วคราวนี้เราก็ได้เป็นคนสวยด้วยแล้วอยากคว้าคนสวยเหมือนกันอ๋อเฮ้ยเป็นคนเห็นเป็นเหตุผลที่เข้าใจได้ไง
เออสวยคอสวยมากค่ะวันนี้อันนี้ก็เป็นอาเนียเป็นมากับคุณแม่นะคะ <laughs> แล้วก็มีแผนไปงานคอร์สอันอื่นอีกไหมคะ
มีค่ะ แต่ว่าก็ดูเรื่อยๆก่อน
ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็พบกับ layer ท่านพิเศษอีกคนหนึ่งเลยอ่าอยากจะให้แนะนำตัวนิดนึงนะคะว่าชื่ออะไรคอร์สเป็นตัวอะไรค่ะ
อืม ครับ
ค่ะโคคุไมนะคะ ชื่อมี่นะคะ คอสเป็นคามุอิจากกินทามะค่ะ
อ่า
เรื่องนี้เลยเฮ้ยฟิล์มก็ชอบนะคะตา
ค่ะ
ใช่ช่างช่างภาพชอบมากครับผม
กล้องเราชอบมาก ชอบเรื่องชอบเรื่องกินทามามาก
ทำไมถึงอยากคอเป็นตัวละครนี้ครับเนี่ย
อ่า
อ๋อ เพราะว่าทำร้านเช่าชุดแล้วคราวนี้ลูกค้าก็เช่าชุดไปหมดแล้วแต่ตัวนี้
อ่า อ๋อ
<laughs> ก็เลยคอสตัวนี้มาค่ะ
อ๋อ
มีมีตัวอื่นปล่อยเช่าอีกไหมคะเกี่ยวกินทามะเนี่ย
ไม่มีค่ะ มีแค่ตัวนี้ตัวเดียว
โอ้ยเสียดายมากถ้ามีหลายตัวนี่คนนี้อาจจะเป็นลูกค้ารายใหญ่ท่านหนึ่งที่จะเข้ามานะคะ
ไม่ทันค่ะ
นึกว่าแบบว่าทำร้านเช่าชุดแล้วคราวนี้ไปไม่รุ่งก็เลยไปเปิดร้าน <laughs> เปิดสารพัดรับจ้าง
โอ้ สารพัดรับจ้างก็มาวันนี้รับบทเกี่ยวกับงาน
เออ เอาเป็นสตาฟ
อ๋อตอนนี้ก็มาช่วยเป็น staff นะคะ ก็มาช่วยในการจุดคัดกรองคนค่ะ
อยากมีแนะนำอะไรเกี่ยวกับงานนี้ไหมคะ
อืมงานนี้นะคะบอกเลยค่ะว่าพี่เทมหล่อมาก
อ่า
อุ้ยยังไม่ได้เจอเลยไม่เจอมาไม่ทันเลย
ค่ะคือแบบ อืม
โอ้เห็นไหมก็ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับการให้สัมภาษณ์ในครั้งนี้ขอบคุณค่ะ
ครับผม คนไหนคนไหน
คนไหนอ่ะคนนี้คนนี้ อ่าเราก็รู้สึกว่าเสื้อคุ้นๆคลับคล้ายคลับคาเหมือนเขาจะเป็นเรื่องเดียวกันหรือเปล่าก็เดี๋ยวจะมาลองสัมภาษณ์ layer ท่านนี้ดูนะคะว่าเขาคอสเป็นตัวอะไรจากเรื่องอะไรค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมแนะนำตัวเองหน่อยครับ
อ่าค่ะเอ่อชื่อเล่นชื่อบัวนะคะหนึ่งคอชื่อเฟรดิสค่ะ ตอนนี้เขาเป็นโคมินิจากเรื่องเชนซอแมน
อ่าเฮ้ยมันก็น่าเรื่องเดียวกับที่โอ๊ตคอสเลยนะคะ
เฮ้ยสาบานได้ไม่ได้นัดกันมา
ไม่ได้นัดกันมาเลยแต่อย่างใดไม่มีการเตรียมใดๆเลยนะคะ
เออ เออ ทำไมถึงชอบตัวละครนี้เหรอครับ
น้องน่ารักดีค่ะ
น้องน่ารักดีน่ารักยังไงอ่ะ
น้องน่ารัก
น่ารักแบบขี้อาย
อ๋อ
อ๋อขี้อายขี้เขิน
ชอบสาวขี้อายอ๋อเราก็เป็นสาวขี้อายด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะตรงสเปค เออไม่ไม่แน่ใจค่ะ
อันนี้เหมือนรู้จักกันดีนะครับ
เหมือนเหมือนเหมือนเตรียมมาก่อนหรือเปล่าคะ
รู้จักกันนิดหน่อย
นิดหน่อยแค่ผิวเผิน
ใช่ค่ะแบบเจอกันบ้างค่ะ
เออเจอกันบ้างตามงานคอสอย่างนี้เลย
ใช่ค่ะ
แล้วนี่คือบัวที่มา Focus Arena เนี่ยแบบว่ามีเป้าหมายอะไรเป็นพิเศษไหมครับเนี่ย
จริงๆตั้งใจมาหาลูกกับพี่เทมค่ะ
ทุกคนก็คือมาหาพี่เทม ไม่ใช่กลับแล้วหรือ อันนี้เราก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะ
ก็ขอบคุณมากนะครับผมสำหรับการสัมภาษณ์แล้วติดตามช่องทาง Will Films Studio นะครับ
ได้ค่ะได้
ไกลไปเอาดีๆอ่าตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับ layer อีก สองท่านแล้วนะคะอ่าเดี๋ยวเรามารู้จักชื่อเสียงเรียงนามของเขากันดีกว่าค่ะอ่าเริ่มจากคนนี้เลยค่ะ
ชื่อนิลินค่ะ cos เป็น Violet Evergarden จาก Violet Evergarden
แล้วอีกท่านล่ะคะ
ชื่อเนสค่ะ cos เป็นวัสึโยอิอูบุเมะค่ะ
จากเรื่องอะไรครับ
จำไม่ได้ รู้จักแค่ชื่อค่ะ
เฮ้ยแต่ชุดสวยมากชุดอลังมาก อันนี้ชอบ
คือพลุงพลังมาก
ชุดชุดอลังจริง
มิวจิเลยอะไรอะไร
ใช่ใช่นะคะ
ครับผมแล้วอันนี้นี่คือแบบเป็น layer ขอนแก่นไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
ครับผมแล้วไวโอเลตเนี่ยแบบว่าทำไมถึงเลือก cos ตัวนี้ครับเนี่ย
จริงๆชอบมานานแล้ว แต่ว่าไป cos ตัวอื่นก่อนทุกที
อ๋อก็เลยครั้งนี้ก็เลยขอสักหน่อย
ใช่
โดนกิเลสบดบัง
ใช่
ใช่
คือชอบแต่ไม่ cos สักทีก็งงตัวเองเหมือนกัน
ต้องใส่ถุงมือเหล็กแล้วค่ะ
ถุงมือคือแตะมือถือไม่ได้ก็เลยถอด
อ๋อใช่เออใช่มัน touch screen ไม่ได้เนาะ
ก็ขอขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
เดินทางปลอดภัยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ มาลีนไหมมาลีนมาลีน
มาลีนมาลีน
มาลีนมาลีนสวัสดีค่ะ ขอสัมภาษณ์ได้ไหมคะ cos เป็นตัวอะไรอะไรประมาณนี้ค่ะ ชื่อเล่นชื่ออะไร อะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะว่า
อะไร
อ่ะเราก็มาพบกับแน่นอนตัวละครยอดฮิตที่ทุกคนรู้จักกันนะคะ ก็คือ
ประจำปี
ใช่ค่ะอ่ะ ให้เขาแนะนำตัวเองดีกว่าเนาะเออ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อหมวยนะคะ cos เป็นคิตางาวะมารินจาก My Dress Up Darling ค่ะ
อ่ามารินจังนี่เอง
ใช่นะคะ waifu แห่งปีเลยนะคะอ่าอยากถามว่ามางานคอสเพลย์นี้มีจุดมุ่งหมายอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
มา make friend ค่ะ
Make friend
กับทุกคนเลย
อ๋อสร้าง community เจอกัน meeting อะไรพวกนี้
ใช่
อันนี้โกโจไปนะครับ
โกโจคุงไปไหนคะโกโจ
ไม่ไม่อยู่ค่ะหนีเที่ยวค่ะ
หนีเที่ยวหนีเที่ยวคนเดียว
ที่เราเนี่ย
เป็น layer ขอนแก่นไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นขอนแก่น
อยู่แล้วก็เลยได้มามางานปกติไปงานคอสบ่อยไหมคะ
ใช่ค่ะ ไม่ค่ะ นี่คือกลับมา cos นะแบบหลายครั้ง
อ๋อเว้นไว้นานมากใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมถึงแบบว่าอยาก cos มารินครับเนี่ย
ชอบค่ะชอบเลยตัวละครมาริน
ใช่ชุดสวยน่ารักใช่ไหมจริง
โกโจไม่อยู่เอาโคคุชิโบไปแทน
โกโกชิโบ ก็ขอบคุณมากค่ะ
ตอนนี้เราเจอเหตุการณ์มหัศจรรย์เกิดขึ้นครับ เราพบกับ Multiverse of Mari อาเนียครับผม
จริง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 
อาเนียสามคนเลยเดียวคนนี้
สวัสดีค่ะ ชื่อเล่นชื่อพิมนะคะ แต่ว่ามีนามปากกา name cos ชื่อว่าฟ้าลุงค่ะ
อ่า
อ่าแล้วอีกท่านหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อไข่มุกนะคะเอ่อในคณะจะรู้จักในว่าไข่มุกสินกรรมเข้มแข็งค่ะ
อ่ะสิมกามเหรอเนี่ยสวัสดีค่ะ ญี่ปุ่นถาปัดค่ะ
วันนี้ใครครับผมเนี่ย
วันนี้ก็เป็นอาเนียค่ะนี่มางานคอสเหมือนกันเลยค่ะ
ครับทำไมถึงอยาก cos อาเนียครับเนี่ย
เพราะว่าน้องน่ารักค่ะ แล้วก็เพื่อนบอกให้ cos มาวันนี้เพราะว่าเพื่อน cos เป็นคุณพ่อ
อ๋อ
มีคุณ
อ๋อ ก็เลยแบบนัดทีมกันมาใช่ไหมคะ
พ่อพ่ออยู่ไหนเขาเนี่ย
พ่อหายไปแล้วค่ะ
โดนโดนน้องตกค่ะตอนดูก็เลยมาคอสค่ะ
อ๋อตกแต่อี
ใช่น้อง
พี แรกเลยไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
เฮ้ย
ใช่
เพื่อนๆเราบอกว่าปัญญาอ่อนเหมือนน้องด้วยค่ะแล้วก็เป็นมีมเหมือนน้องเลยค่ะ
เฮ้ยงั้นอาเนียเนี่ยต้องทำหน้ามีมด้วยเหรอครับ โอเคครับขอบคุณเข้าใจมากครับผมขอบคุณมากครับ
วักคู่วักคู่ ขอบคุณค่ะ นอกจากที่เราจะไปสัมภาษณ์ตัวละครจากอนิเมะแล้วนะคะ วันนี้เรามีตัวละครจากเกมชื่อดังนะคะ อย่างเกม Genshin Impact
ครับผม
อ่า ก็เลยอยากจะสัมภาษณ์สองคนนี้ว่าเขาคือใครอะไรยังไงนะคะ แล้วก็ขอตัวรายการก็ขอเริ่มแนะนำอ่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อหยกชีค่ะ คอสเป็นฮินะค่ะ
เอ่อชื่อคอนนี่ค่ะ คอสเป็นโทมัส
อ่า
จาก Genshin Impact
อ่า Genshin Impact คอสเพลย์มานานกันหรือยังคะ
โอเคครับผม
เอ่อจริงๆเพิ่งเริ่มเมื่อสองเดือนที่แล้วค่ะ
โอ้เพิ่งเริ่มมาสองเดือนที่แล้ว
อุ้ย
โอ้
โอ้ยแต่ว่างานแบบดูโปรดูโปรมากเลยครับเนี่ยแล้วโทมัสล่ะครับผม
แล้วคนนี้ล่ะคะ
โอ้ถ้าถ้านับครั้งแรกก็สิบปีอะค่ะ
โอ้โหแต่ละคนนี่เราเจอ layer อาวุโสกันทั้งนั้นเลย
layer อาวุโส
เออมีประสบการณ์นับสิบสิบปีเออแล้วนี่ทำไมถึงแบบว่าเลือก
อ่าอืม
cos ตัวละครพวกนี้ล่ะครับเนี่ย
อย่างแรกก็ต้องมาในธีมเดียวกัน เพราะว่าเป็นเพื่อน
อ๋อธีมด้วยกัน
แล้วก็ต้องอยู่อินาซึมะเหมือนกัน
ใช่เป็นแก๊งอินาซึมะเหมือนกัน
อ่า
คือมาด้วยกันก็ต้องเป็นแก๊งเดียวกันเลย
ก็ขอขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ร่วมสัมภาษณ์ในครั้งนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคครับผมตอนนี้เราก็เจอกับ layer อีกคนหนึ่งที่ cos จากเกมเดียวกันเลยคือ Genshin Impact นั่นเองขอสัมภาษณ์นิดนึงนะครับผมอ่ะ
อ่า
ได้ครับชิปครับผม
ค่ะ
cos name ก็ชิชิปเหมือนกันครับผม
อ่า
อื ม
มันเป็น layer สารคามครับผม
ชิชิ อ๋อเป็น layer สารคามก็คือแบบว่าลงทุนมาอ่าขอนแก่นเลยถ้ามาถึงแบบ
ใช่ครับ
cos ตัวนี้เหรอครับ
อ๋อพอดีเนี่ยครับมองไปข้างนอกก็เห็นได้ว่าแดดร้อนมากตัวนี้มันถอดเสื้อพอดีก็เลยขอมา
อ๋อ
ก็เลยคิดว่าแบบเอาตัวนี้สบายสุด
เออเฮ้ยเขาเรียกว่าเป็นการคอสเพลย์แบบเหมาะกับสภาพอากาศ
อ่า ตาม <laughs> อีกสภาพอากาศเป็นหลักนั่นเองนะคะ
เออแต่ว่าคุณรู้หรือเปล่านะว่าอ่าการที่คุณคอสเซียวเนี่ยแบบว่ามันมันผิดคานิดนึงนะครับเซียวที่แบบตัวตัวสูงสูงกว่าผมอีก
สูงเกินนะ
เออแต่น่ารักนะแต่งานดีมากเลยค่ะใช่ใช่งานดีมาก
เออแต่น่ารักครับผม อ๋องานดีมากครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ เราก็มาพบกับเซียวอีกท่านหนึ่งนะคะ หลังจากเจอเซียวคนเมื่อกี้แล้วนะคะ ก็อยากจะให้แนะนำชื่อเสียงเรียงนามนิดหน่อยนะคะ ว่าชื่อเล่นชื่ออะไรนะคะ แล้วก็ขอเป็นตัวอะไรนิดๆหน่อยๆค่ะ
ชื่อเล่นชื่อว่าเบสนะครับ หรือว่า name cos ชื่อว่าซิลแวนนะครับ วันนี้ cos เป็นอ่าเซียวจาก Genshin Impact แต่ว่าเป็นในชุดของ fan art นะครับ
อ๋อใช่ค่ะ เพราะว่าจะทักอยู่ว่าชุดไม่เหมือนกับคนเมื่อกี้เลย เออแต่เท่เหมือนกันจริงงานดีแพ็คคู่เลย
อ่า ใช่ใช่เท่มากที่ถึงเลือกชุดนี้ครับผม
เพราะว่าเป็นตัวละคร main ที่ชอบนะครับ
อ๋อเป็นเมนเลย
อ๋อเป็น main เลย
ครับ ซึ่งด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างด้วยคิวชุดเอยทำให้เป็นชุดนี้ ซึ่งตอนแรกแบบอยาก cos อีกชุด แต่ว่าคิวมันไม่ว่างครับ
อ๋อ ก็เลยต้องเอาชุดนี้นะคะ
ครับผม
นี่คือแบบว่าเป็น layer จากไหนครับเนี่ย
เป็น layer จากขอนแก่นครับ
อ๋อคนขอนแก่น
ขอนแก่น อ๋อแล้วเซฟมางาน Focus Arena นี่แบบมีจุดมุ่งหมายอะไรพิเศษไหมครับเนี่ย
หลัก ๆ คือมาเจอน้อง ๆ ที่เขาเป็น layer นะครับ เพราะว่าหลาย
อ๋อ
ๆ คนเขาก็อยากเจอด้วย เพราะว่าเจอกันมาในหลาย ๆ งานก่อน
อ๋อคือแบบว่ามา meeting พบปะกันนะครับ
อา ใช่ครับ มา reunion กันกับน้อง ๆ
ขอบคุณมากนะครับผมสำหรับ
ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อพินเป็นเฟสคอร์สก็คือโคอิซุมิคาซึกิครับผมคอร์สได้ประมาณสี่เดือนแล้วครับ
อืม
ตอนนี้คอร์สเป็นคามาโดะทันจิโร่จากดาบพิฆาตอสูรครับผม
อันอันนี้คือพระเอก อันนี้ตัวอะไร
ได้ ได้ครับ
ใช่ อันนี้ใครคะ
โอ้โหจิวะ
แล้วน้องคุณเขาเป็นอะไรครับผม
แล้วแล้วคือเมื่อกี้คือตอนเข้าไปนั่งอ่ะบังเอิญไปนั่งข้างกัน แล้วคนทักเฮ้ยนี่มันโคคุจิโมะนะคะทันจิโร่
ใจเหมือนกันเตรียมจะถือดาบไว้
ต่างคนต่างถือดาบนะคะ
คือแบบเจอคู่ต่อสู้โดยบังเอิญนะผมแล้วก็ได้นั่งด้วยกันด้วย ดีนะที่ไม่ใช่มูสันถ้ากันเด็กตายแล้ว
ตายแล้ว แบบมีจุดมุ่งหมายเป้าหมายอะไรไหมคะที่มางานนี้ เป้าหมายของงานนี้
อยากมาลองสัมผัสงานคอสค่ะเป็นงานคอสที่มาครั้งแรก
อุ้ยครั้งแรกด้วยอุ้ยแต่งานดีนะคะ คอสดีมาก
ขอบคุณครับผม
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอ iPad นะครับ ขอบคุณครับ